แชทกูไปเที่ยวมา คือรอบนี้เนี่ย กูไปแบบกูจะหนีคำสาปถูกป่ะคำสาปคือกูไปเมืองไหนเจอมาราธอนทุกรอบ กูก็เลยว่าอ่ะรอบนี้ไม่มีมาราธอนแน่นอน กูเข้าป่าแม่ง กูเข้าป่าเลย ป่าสน หิมะตกหนาวหนาวเอาแบบว่า Airbnb กลางป่าแล้วไปไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น ไปเดิน hiking วิ่ง trail ไป ปิ้งมัชเมลโล่แบบชิลๆอ่ะเปลี่ยนที่นอน เราไม่ต้องไปเจอแบบชีวิตเมืองแสงสีอะไรงั้นไม่ เราอยู่ในป่าเลย
คือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับ เขาขายอุปกรณ์ไอทีครับ ซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน 3 ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับ มีส่วนลดครับ ใช้นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
รูปใน Airbnb มันก็ดีเหมือนกันนะเอา Airbnb ให้ดูก่อน ใครอยากโดนไปตำได้นะ อยู่วิสคอนซินนี่เบยวิสคอนซินเป็นแบบว่ากระต๊อบกระต๊อบงี้เลยนะ มีแบบอยู่ในป่าสนนะเฮ้ย เออ แล้วก็เนี่ยมีโอ้โห มี lake กิจกรรมอ่ะ you know เออ ไปมีซาวน่าอยู่ข้างหลังนะแหม Airbnb เออเออแต่ว่าตอนกูไปเป็นอย่างงี้ นี่ <laughs> เป็นอย่างงี้ <laughs> หิมะตกเข้าใจว่ามันเป็นหน้าหนาวไง คือถ้าไปหน้าร้อนมันก็จะมีกิจกรรม ถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคนละ feel คนละ feel เฮ้ย เราเห็นอย่างงี้ปุ๊บเราก็ไปดิวะ เนี่ยเราก็ไปผิงไฟไง เนี่ย เออ โอ้นายไม่เข้าใจเราอ่ะ เราแม่ง pit master อยู่แล้วอ่ะ เราแม่งเป็นเด็กเล่นไฟอยู่แล้ว ถ้าดูใน story เราใช่ป่ะ หน้าต่างเปิดออกมาเห็น lake ที่มันแข็งอย่างเงี้ย โอ้ very good อินเทอร์เน็ตแรงๆ เห็นป่ะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูไปมา กูไปมา เออ เนี่ยหน้าหนาวเป็นอย่างงี้หน้าหนาวเป็นอย่างงี้ นี่นี่อย่างงี้จักรยานอะไรกิจกรรมฤดูหนาว ก็มี ก็คือเรียกได้ว่าเพียบพร้อมรอบนี้ไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศไปสัก2 คืนเว้ยแชท ก็คือกะว่าไม่ต้องไปทำเหี้ยอะไรทั้งนั้นใช่ป่ะ ไปอยู่แบบไปเดินแบบอยู่ในป่านั่นนี่แต่เตรียมของกินไปเยอะมาก <laughs> สองสามีภรรยา เตรียมหมูย่างซื้อเตรียมหมูสามชั้นไปแบบ7-8เส้น เอาหม้อไอเตาย่างหมูไปด้วย เสียบไฟฟ้าไปย่างหมูทำน้ำจิ้มกิมจิ คือไปกิน คือทุกอย่างเตรียมปุ๊บเตรียมเอ้ยชุดไปถ่ายรูปกลางหิมะ you know แบบว่ามันจะต้องดูดีแน่ๆอ่ะที่พักอยู่วิสคอนซินก็คือรัฐข้างๆ ทีนี้เว้ยแชทเราขับ Tesla เราก็ต้องแบบวางแผนไงว่าแบบเออ เดินทางอ่ะ นี่คือจุด supercharger ที่เราต้องไปชาร์จก่อนมา แล้วเราก็จะขับรถไปประมาณนี้1ชั่วโมง47นาทีถึงที่พักเฮ้ย โอเคว่ะเราก็ออกสัก10โมงแล้วเราก็จะไปถึงประมาณแบบบ่าย2เพราะว่าเดินทางประมาณ3ชั่วโมงชาร์จไฟอีก1ชั่วโมงคือแชทอย่างนี้เว้ย คือมันอยู่แบบกลางป่ากลางเขามันไม่มีที่ชาร์จดังนั้นมึงก็ต้องชาร์จรถให้เต็ม100ก่อนใช่ไหมอัดแน่นเต็ม100ไปเลยแล้วขับไปกลับเอาทีนี้เราก็จะไปอัด supercharger นี่อัดเต็ม100นะนั่งชาร์จอยู่ชั่วโมงนึงเสร็จปั๊บกด address ไปจะไปที่บ้านพักนะกด 44094 Prairie Lake Road มีภาพประกอบด้วยมีวิดีโอประกอบด้วยเพราะว่าทริปนี้กูมาแบบ นี่ถนนมึง <laughs> ดูถนนกูขับไป oh my god หิมะตกแล้วมันแบบว่าชิบหายแล้วเข้าไปแบบ คือมันอยู่กลางป่ากลางเขาถนนมันก็จะไม่ค่อยกวาดหิมะก็จะไม่ค่อยกวาดใช่ปะมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วไอ้ขับหิมะแบบเนี้ย มันหิมะก็ตกถูกปะแล้วมันก็ลื่นมันก็ต้องใช้ความแบบระมัดระวังมากก็ตั้งใจขับมากๆคือยางเนี่ยมันมียางฤดูหนาวด้วยนะ winter tire ถ้าเกิดอยู่ในเมืองหนาวเว้ยแต่ว่ากูไม่ใส่กูใช้ยาง all season ซึ่งมันก็ใช้ได้ในเมืองแต่ว่าถ้าเกิดว่ากับถนนไม่ไถแบบเนี้ยที่มันหิมะแบบไม่ได้ไถแบบโล่งๆแบบเนี้ย มันจะลำบากนิดนึงมันจะลื่น ซึ่งก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงกูก็แบบตั้งใจขับเลยเอาละเว้ยขับไปแล้วทุกครั้งที่เลี้ยวนะ ใช้ autopilot ในหิมะไม่ได้แชทไม่ได้เลย กูจะ autopilot ไม่ได้ คือกูไม่เชื่อมันเพราะว่าแค่กูขับเองกูยังแตกเลยนะคือมันลื่นมันแบบแล้วพอหิมะตกใช่ป่ะถนนน่ะ มันเส้นถนนมันหายเว้ย พอมันไม่มีเส้นถนนปั๊บ autopilot มันจะปุ๊บพอเลยกูไม่เอากูขับเองก็คือ Tesla ไม่ได้ช่วยกูไม่ทริปนี้ไม่ได้ช่วยกูทำชีวิตกูลำบากด้วยอะทุกครั้งที่มึงเลี้ยวอะคืองี้แชท ใน map อะคือทุกครั้งที่มึงเลี้ยวอะตอนแรกมึงอยู่บนไฮเวย์ใช่ป่ะแล้วเสร็จปั๊บมึงจะเลี้ยวออกไปถนนเส้นเล็กๆอะ เส้นเล็กๆแล้วทุกครั้งที่มึงเลี้ยวเข้าป่าคือถนนเส้นมันจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วพอยิ่งถนนเส้นเล็กลงเรื่อยๆหิมะเขาก็จะไม่ค่อยไถไปสภาพถนนน่ะแย่ลงทุกการเลี้ยวเลี้ยวหนึ่งทีสภาพถนนเหี้ยลงหนึ่งระดับขอบคุณครับ
เช็คชื่อครับท่านรัฐมนตรี
อันนี้คือ มันก็ระดับหนึ่งละหมายถึงว่ามันมีการไถระดับหนึ่งถูกป่ะแต่ว่าเหมือนมึงเล่นเกมมาริโออ่ะคือถ้าเกิดว่ามึงแบบสไลด์เข้าไปในจุดที่มันขาวๆอ่ะคือมึงลื่นแบบบรืดเลยนึกว่าอันนี้คือสภาพ โอเคไหมมันก็ ระดับหนึ่งอ่ะ นี่แล้วเจอถนนแบบนี้ คือแบบ อะไรนี่ คือแบบว่าเหมือนมึงเล่นสกีละคือต้องค่อยๆค่อยๆขับไปเลยอ่ะ เราก็ขับไปแบบจะออกจากจุดชาร์จประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งใกล้จะถึงแล้วใช่ป่ะเพราะว่ามันชั่วโมง40กูก็เหลือบหันไปดูแผนที่ก็เลยถามเกดว่าเฮ้ยทำไมเรายังอยู่ในมินนิโซตาวะเพราะว่าที่เราจะไปมันคือวิสคอนซินถูกป่ะเราควรจะข้ามรัฐไปตั้งนานแล้วป่ะทำไมแบบมันบอกว่าใกล้จะถึงแล้วทำไมเรายังอยู่ในมินนิโซตาวะไอ้เกดก็บอกอ้าว ที่เธอใส่เข้าไปใน GPS อ่ะมันอยู่ในมินนิโซตานะกูก็แบบเดี๋ยวนะ ยังไงนะ มาดูแผนที่ดิ คือเราต้องไปแผนที่นี้ถูกป่ะ 44094 Prairie Lake พอมึงดูใน Google ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะอ๋อ44904 Prairie Lake มีทุกรัฐเลย แล้วที่กูกดนู่น คอสบี้ มินนิอาโปลิส เอ้ย มินนิโซตา กดไปดู นู่น คนละทาง ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะแชท เมื่อกี้ใช้ 1 ชั่วโมง 42 นาที กดที่อยู่เดียวกัน รัฐมินนิโซตาใช้เวลาเท่าไหร่แชท 1 ชั่วโมง 41 นาที ไอสัตว์ คือเรื่องมันจะแบบว่า Are you fucking serious? คือกูจะซวยขนาดนี้เหรอวะ ถ้าเกิดว่ามึงซูมออกมานะ ที่เราจะไปอ่ะ อยู่ตรงนี้ แต่ว่ากูขับไปทางนี้ ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ แล้วจะถึงแล้วด้วย ถึงประมาณเนี้ย ถึงประมาณเนี้ย ใกล้ละ อีก 10 นาทีถึง เอะใจ เฮ้ย เอาไปเล่าให้เด็กฟังมันจะเชื่อกูไหมเนี่ย เหมือนกูตั้งใจหาคอนเทนต์อะไอ้เหี้ย เหมือนกูแบบ เอ้ย มึงไม่คนเรามันจะอะไรเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ เหมือนมึงมาหลอก เหมือนมึงจะเอาคอนเทนต์จริงๆอะ คือแบบกูนี่เหลือเชื่อแบบที่อยู่เดียวกัน ห่างไป1ชั่วโมง40นาทีเท่ากัน โอ้ my god แล้วกูขับไปจนเกือบจะถึงแล้ว พวกมึงว่ากูโกหกป่ะ กูยังคิดว่าโกหกแน่เลยอ่ะ กูในใจกูอ่ะ คือแบบว่าโกหกแน่ๆ แล้วกูจะกลับไปนู่น นี่มา1ชั่วโมง40ใช่ป่ะ หมายความว่าไงกูต้องกลับมานี่1ชั่วโมง40แล้วไปต่ออีก1ชั่วโมง40กูเสียเวลาเดินทางเพิ่ม3ชั่วโมง ที่สำคัญคือแบตเตอรี่รถกูก็ไม่มี นี่ไงขับ Tesla ไงมึง เข้าใจป่ะ ไอ้ตรงนี้ไม่มีที่ชาร์จแน่นอน อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรกูต้องขับมายังไง อ้าว กูต้องขับกลับไปหา supercharger แล้วชาร์จอีกชั่วโมงหนึ่งนะ เพราะว่ากูต้องมีแบตเต็ม max เพื่อที่กูจะเข้าป่าอีกฝั่งหนึ่ง เอาละกู เครียด เครียดจริง ๆ คือเล่าให้ฟังเหมือนตลกแต่กูเครียดมาก และกูแบบว่ากูไม่เชื่อไม่อยากจะเชื่อว่าแม่งสิ่งนี้แม่งเกิดขึ้นได้ยังไง กับกู อากาศเย็นทำให้แบตรถหมดไวขึ้น ใช่แชท คือปกติแล้วรถกูเนี่ย มันก็ระดับหนึ่งหมายถึงว่าขับได้ไกลระดับหนึ่งพอแบตเตอรี่มันเย็นอากาศมันเย็นปั๊บเนี่ยมันต้อง warm แบตเตอรี่ตลอดเวลาทำให้มันแดกไฟมากขึ้นทำให้ระยะที่ได้มันน้อยลง กูก็แบบว่าเอาละกดกลับไปวางแผนกลับไปที่ไอเมืองเนี้ยเคเบิลอ่ะปรากฏว่าไงรู้ป่ะกูอ่ะจะต้องขับกลับมาชาร์จ กูกลับ supercharger เดิมไม่ได้ละโอเคไหมกูกลับ supercharger นี้ไม่ถึงระยะไม่ได้ไกลไป มันให้กูไปไหน ให้นี่มา supercharger ที่นี่แถวๆนี้ คือกูขึ้นจากปกติกูต้องวิ่งเส้นนี้ใช่ป่ะ กูต้องวิ่งมาเส้นนี้ เพราะมันมี supercharger อยู่ตรงนี้ พอมี supercharger อยู่ตรงนี้เสร็จปั๊บใช่ไหมคืออย่างนี้ก่อนมากูคำนวณไว้อย่างนี้ ถ้าเกิดว่ากูมาถึงนี่กูชาร์จ100%เนี่ย กูวิ่งไปกลับเคเบิลกลับมาชาร์จได้ขากลับถูกป่ะ ถ้าเกิดกูวิ่งมานี่ แล้วมันไกลกว่าจากเทสจาก supercharger จุดบนเนี่ยไปที่เมืองเนี่ย มันไกลกว่าเมืองนี้
ไม่เจอมาราธอนแต่มาราธอนเองซะงั้น
กูมาราธอนเองจริงว่ะ ปกติเนี่ยกูจะวิ่งมาถึงนี่แล้วกูจะเหลือประมาณแบบ 50% 55% แล้วกูสามารถวิ่งกลับมาชาร์จที่นี่ได้ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่ากูไปชาร์จตรงเนี้ย กูวิ่งมาเนี่ยแล้วกูจะเหลือประมาณ 40% กูไม่สามารถที่จะออกจากเคเบิลได้ถ้าเกิดว่ากูไม่ชาร์จ คือนี่คือความระยำของรถไฟฟ้าในกรณีที่มึงอยากจะเที่ยวป่าเป็นไง Airbnb เที่ยวป่าเขาลำเนาไพรเป็นยังไงไอ้เหี้ยชีวิตระยำจัดๆกูก็ไม่รู้ละ กูก็แบบ แต่วันนี้กูต้องไปอ่ะ กูก็ขับไปชาร์จที่ตรงจุดนี้กูรู้ตัวตอนประมาณบ่ายสองจริงๆคือกูควรจะถึงที่พักบ่ายสองแต่กูรู้ตัวว่ากูขับไปผิดทางตอนบ่ายสองแล้วกูก็ต้องแก้ไขก็คือ มันบอกว่ากูจะกลับมาถึง Supercharger ตรงเนี้ยตอน 4 โมงเย็น แล้วกูต้องวิ่งต่ออีกประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อที่จะไปถึงที่พักนี่มันหน้าหนาว ในเมืองหนาวนะแชท 4 โมงเย็นดวงอาทิตย์ตกดิน แล้วมึงดูสภาพถนนแชทสภาพถนนมันเป็นอย่างนี้แชทคือแค่แสงตะวันมีเนี่ยกูยังเก่งแบบว่า ค่อยๆขับไปใช่ป่ะกูกลับไปชาร์จคือยังไงกูก็ต้องไปอ่ะถูกป่ะ จ่ายค่าที่พักไปแล้วอ่ะไป ผจญภัยกับภรรยามึงดูสภาพถนนแชทช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยนี่ 5 โมงเย็น ไม่เห็นเหี้ยอะไรทั้งนั้น ขับไปอย่างเงี้ยคือ autopilot ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ กูขับเองเนี่ย oh my god พวกคุณไม่เคยขับรถในฤดูหนาวไงในหิมะเมืองไทยมันไม่มี คือมันระยำตรงที่พื้นมันลื่นมากแล้วพอพื้นมันลื่นเนี่ยเวลามึงเบรกอ่ะ มึงคูณ2ไปเลยระยะเบรกมึงอ่ะใช่ป่ะแล้วมึงขับช้าๆนะมึงกดเบรกปุ๊บล้อหยุดหมุนปุ๊บ รถมึงบอกว่า no I don't think I will แล้วมันก็จะสไลด์ต่อไป ไม่หยุด มันลื่น แล้วถ้าเกิดว่ามึงเข้าโค้งแบบปกตินะมึงก็จะแบบมึงแตกเลย คือหมายถึงว่ามึงหยุดมึงเหยียบเบรกจะเข้าโค้งใช่ป่ะแล้วลดความเร็วไม่ลดอ่ะมันก็จะแบบ มึงก็จะแหกโค้งไปแชทดังนั้น กูเนี่ยคือสายตาคือกู ถนนตรงไหมจะโค้งตรงไหนกูต้องเริ่มเบรกตอนไหนแล้วแบบสี่แยกอย่างงี้นะกูเห็นสี่แยกมาข้างหน้าเนี่ยคือกูเบรกเลยกูแบบต้องเบรกแบบแต่ไกลโหเลย แล้วมันมีบางรอบที่แบบเบรกปุ๊บแล้วแม่งสไลด์ออกไปนิดนึงอ่ะแบบเบรกไม่หยุดแล้วออกไปนิดนึงอ่ะ oh my god มินเนโซตา drift แล้ว บอกว่าไม่ใช้ยางหิมะก็ปกติก็ใช้ all season นะครับแล้วก็จริงๆวิ่งบนถนนหลักมันไม่เป็นไรเพราะว่าเขามีรถกวาดแต่ว่าด้วยความที่กลัวที่กูต้องเปลี่ยนเส้นทางมานี่ เอาเคเบิลอยู่นี่ ไอ้เหี้ยที่กูต้องวิ่งอ่ะปกติกูจะวิ่งเส้นหลักอย่างเงี้ยใช่ป่ะเส้นเหลืองเนี่ยคือหัวใจสำคัญอ่ะเส้นหลักอ่ะ กูไม่ได้วิ่งเส้นเหลืองนะแชท กูได้วิ่งเส้นน้อยแทน เพราะมันมารูบน กูก็เจอแบบนี้แหละ มันโมเดล3ตัวไหนครับ long range ครับ กูก็เจอแบบนี้เลย โอ้โห my god เดี๋ยวเอารูปให้ดู อยากจะให้ดูสภาพรถกูด้วย <laughs> โอ้โห ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วแชทรถกู โอ้ my god แล้วอากาศมัน-13นะแชท คืออะไรที่เกาะอยู่เนี่ยไม่มีทางละลาย ไม่ใช่อะไรนะ คือล้อมันตะกุยขึ้นมานะแชท จะเห็นได้ว่าที่อื่นไม่เป็นไร เพราะว่าหิมะมันไม่ได้ตกแชท ไอ้เหี้ยที่ติดข้างหลังนี่คือล้อรถกูตะกุยขึ้นมาล้วนๆ โอ้โห แล้วเนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกคือมึงไม่ต้องมีกันละ กูมาถึงด้วยแบตแบบ 40% ไว้แชท แต่ดีที่กูแบบคุยกับเจ้าของบ้านไว้ว่าแบบ เฮ้ยมีปลั๊กไหม ขอปลั๊กต่อหน่อยได้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดกูไม่มีที่ชาร์จเนี่ยคือกูแต่กูกลับบ้านไม่ได้นะ เขาก็ใจดี คือแบบว่าเขาก็ต่อเอาสายแบบสายยาวออกมา ต่อออกมาจากโรงเก็บของอ่ะ แล้วก็ให้กูเสียบชาร์จได้เว้ยแชท กูเสียบชาร์จ แล้วคือชาร์จแบบชาร์จไฟบ้านนะมันจะได้คืนละประมาณ 7% ต่อคืนนะ คือกูมา 40 กูชาร์จ 2 คืนเป็น 54 พอดีเป๊ะเอาไว้ขากลับ จริง คือกูแบบ พอดีแบบ จัดๆ แล้วอากาศมันหนาวเว้ยแชท ปกติ ชาร์จได้พลังงานเท่านึง แต่ว่าพออากาศมันหนาวปุ๊บ เวลาที่มึงชาร์จเนี่ยพลังงานมึงก็บางทีชาร์จไม่ขึ้นถ้าหนาวมาก เข้าใจปะมีน้องถามว่าเอาน้ำร้อนราดได้ไหม น้องไม่เคยอยู่เมืองหนาวใช่ปะเอาน้ำร้อนมาราดได้ มันละลายใช่ปะมันละลายเสร็จปุ๊บ แต่มัน-13ไง น้ำที่เกาะอยู่กับรถมึงอ่ะก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งตลอดไป ถ้าเกิดว่ามึงราดแล้วมึงไม่เช็ดบางทีอาจจะเหี้ยกว่าเดิม นี่คือสภาพรถกู เดี๋ยวเอารูปให้ดูอีก แชทนี่คือทะเลสาบ มัน-13มา1สัปดาห์แล้วมันก็แข็งใช่ไหมมึงก็สามารถเดินลงไปเล่นได้ แต่กูไม่ไป ใครจะไปก็ไป เป็นไง รถกูก็ต้องมาแปรงฟัน มึงเคยเห็นคนแปรงฟันรถปะ กูมีแปรง โอ้ต้องมาขัดแปรงฟันรถกู ออกไป <laughs> ออกไป โอ้ my god บอกว่าไม่ง่าย เขาบอกเลย แล้วมึงดู ไอ้น้ำแข็งติดล้อเนี่ย คือกูแคะแล้วนะ มึงฟังเสียงดิ กรอบป่ะ กูพยายามแล้ว <laughs> ไม่รอด แข็งโป๊ก สีไม่ถลอกไปด้วยเหรอ ก็กูว่าไปแล้วนิดนึงอ่ะ แต่โดนกูแปรงฟัน แต่กูไม่แปรงไม่ได้ไง เนี่ย สภาพกู โอ้โห ไม่เป็นไร นี่มันเรื่องปกติของเมืองหนาว แต่ไปเที่ยวก็โอเคดี ดูดีมีความสุขอ่ะ จะปล่อยคอลเลกชันฤดูหนาวแล้วเนี่ย นะ เป็นไง เฮ้ย ว่าไงวะ นี่ เฮ้ย ยอดนักขายดิ เฮ้ย เฮ้ย คอลเลกชันฤดูหนาว นี่เป็นไง โอ้โหโม้ไปดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่ เจอกูแน่รูปนี้ <laughs> สวัสดีครับ คุณเป็นสมาชิก Blue VPN หรือยังครับ อยากเห็นสายตาภรรยาตอนรู้ว่ากด map ผิดมากเลย ไม่เธอแบบว่าไม่เป็นไร ก็อยู่ด้วยกันไง แต่วันนั้นกูเหนื่อยมาก กูแบบ ไอ้เหี้ยพลังงานที่มึงต้องใช้ขับรถบนหิมะตอนกลางคืนเนี่ย คือเหนื่อยที่สุดในชีวิตนะเว้ยแชท คือสมมุติว่ากูจับพวงมาลัยอยู่เงี้ยต้องเอากูเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องเอาโลโก้ออกนิดนึง จับพวงมาลัยอย่างเงี้ย แล้วกูแบบ ส่องแล้วแบบค่อยๆเหยียบอะแล้วมันมืดอะคือแบบเห็นทางแบบแค่10-20 เมตร แล้วก็ต้องขับอย่างเงี้ย ในฤดูหนาวอะ ถนนเขาจะโรยเกลือครับ เพราะว่าไม่ให้มันเป็นหิมะ โอเคไหมก็คือจะมีรถกวาดหิมะ เสร็จแล้วเขาก็จะโรยเกลือทับ เพื่อที่จะให้จุดเยือกแข็งของมันต่ำลง ก็ทำให้ไอ หิมะมันไม่เป็นก้อนให้กลายเป็นน้ำถนนมันจะได้ไม่ลื่นนะครับ เป็นอย่างนี้เกลือเนี่ย เวลาที่มึงขับไป แล้วมึงมีรถคันข้างหน้า ไอ้คันข้างหน้าเนี่ยมันก็จะตะกุยพื้นขึ้นมาใช่ไหมในอากาศ เราก็จะขับไปชน ไอ้เกลือก็จะมาเกาะกระจกมึงครับ คือกระจกมึงจะสกปรกเพราะเกลือ คือสูตรเกลือยังเปิดกาชาเลยแชท คือพอเกลือมาปุ๊บแล้วมึงแบบล้างที่ปัดน้ำฝนปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเป็นคราบ เป็นคราบเสร็จแล้ว มึงก็มองไม่เห็น แล้วถนนแม่งก็ยิ่งเหี้ยอยู่แล้วกลางคืนด้วยเจอคราบเกลือที่กระจก โอ้โห my god เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกแล้วรถเมืองหนาวแชทมึงเวลามึงจะฉีดน้ำเช็ดกระจก มึงใช้น้ำเปล่าได้ปะมึงใช้น้ำเปล่าได้ไหมแชทใช้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> มันแข็ง พอฉีดปุ๊บมึงแข็งคากระจกมึงเลย ไม่ได้ไอ้น้ำยาฉีด ที่ปัดน้ำฝนอะต้องซื้อเว้ยมันต้องเป็นสูตรที่แบบว่าไม่แข็งอะนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกูซื้อก็เป็นแกลลอนนะเว้ยมันต้องสูตรที่แบบว่าจุดเยือกแข็งแบบ-40อะไรอย่างนั้นอะถ้าเกิดว่าคนที่เขาขับบ่อยๆอาจจะดีแต่ ใส่ยางฤดูหนาวมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากคือถึงวันแรกคือไม่ต้องทำอะไรละกินแล้วนอนเลยเหนื่อยเมียเห็นสภาพแล้วแบบ พักเถอะ มันเป็น chain reaction อีกแล้วเหมือนรอบที่แล้วเลยทุกอย่างที่กูไปนิวยอร์กเริ่มจากกูลืมกระเป๋าตังค์ถูกป่ะ อันนี้ก็คือ มันเริ่มจากกูกด GPS ผิด กด GPS ผิดทำให้กูต้องวิ่งถนนเส้นแปลกๆ เพราะวิ่งถนนเส้นแปลกๆเครียดและเหนื่อยนี่คือ เรื่องที่กูไปเที่ยวมา